บ้านกอง แขก ปึ๊บอ๋อ มีปั๊มหยอดเหรียญเพียบ บ้านน้ำออกสูออกหู อยู่ตรงนี้ หมู่บ้านใหญ่นะเนี่ย นั่นไง เดี๋ยว เราต้องอ๋อแม่แจ่มละใกล้ละ เราต้องเลยทางเลี้ยวขึ้นอินทนนท์ไปหน่อยหนึ่งเพื่อไปเติมน้ำมันก่อนแล้วก็ย้อนกลับมา แม่แจ่ม10 กิโล แต่จริงๆไม่ถึงเพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปตัว ใจกลางเมืองเราไปแค่ปั๊ม อาจจะแค่8 โล อันนี้ตำบล กองแขก อันนี้เพิ่งราดน้ำเลย เพิ่งบดอัดราดน้ำ ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะขี่ได้ไม่เป็นไรครับแห้งๆไม่ลื่น ฝนตกนี้ ลื่นปื๊ดแน่นอน นี่ก็ราดน้ำแค่ไม่มีฝุ่น ทำใหม่ หลายจุด คือหนาวหนาวหน้าน่าจะกิ๊บเลยเส้นนี้ โอเคจะเข้าตัวแม่แจ่มละ แม่แจ่ม2 โล ยังไม่เจอแยกไปถนนเลยไหน น่าจะเมื่อกี้เราไม่คือไม่ได้มาลืมพอมายิ่งย้อนทิศเนี่ยลืม ธรรมดาวิ่งจากแม่แจ่มออกมามันก็จะไปมีแยก ออกหลวงแล้วแยกขึ้นถนน น่าจะเมื่อกี้แล้วน่าจะ ปั๊มก่อน นี่เจอแล้ว อินทนนท์เลี้ยวขวา โอเค ขอไปเติมน้ำมันก่อนนะครับไหนแยกไปอินทนนท์ อินทนนท์ขวานี้ เราซ้ายเข้าเมือง ปตท 1 กิโลแต่ว่าไม่ซื้ออะไรเติม PT แหละเติมแล้วออกเลย อ้าวหรือไปอ๋อนี่นี่ว่าปิดไปแล้ว โอเคมี91ไหม มีแต่เบนซิน PT แม่แจ่ม 5:13 รีบไปดีกว่า เดี๋ยวค่ำขึ้นอินทนนท์ทันอยู่ อีกแค่25 โล โอเค25 โลโดยประมาณเดี๋ยวดูอีกทีป้าย อ๋ออินทนนท์ตรงไปเมื่อกี้เรา มาจากทางขวา เรามาจากทางเยื้องขวาทางไปฮอด อินทนนท์ต้องตรงไปนี่ไง อินทนนท์30น่าจะยอดดอยไหมเราไปแค่ ลานสนคือกลางเต็นท์30น่าจะ45 นาทีถึงนู่น6 โมงพอดี เพราะว่าทางเขาความเร็ว ทำได้ไม่มากครับแต่ไม่ไกล ความเร็วสัก 40-50 ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงครึ่งชั่วโมงถึง45 นาที40 นาทีถึง แปลกแต่ดูที่หลักกิโลมันตอนนี้เหลือ19 โล20 กิโลจากแยก ตอนนี้เหลือ19 18 โลละ หลักกิโลนะครับแต่ว่ามันป้ายกับหลักกิโลจับคนละที่กัน แต่ว่าถ้าจับจาก ไอ สำนักงานอุทยานอะประมาณนี้แหละ20นี่แหละเพราะว่าจำได้ว่ามันไม่ไกล ขึ้นนี่คือแป๊บเดียว ขึ้นทางนี้จะแบบชัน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 ถึงเลย เดี๋ยวไปตอนนี้ยังไม่ชันก่อนพอไปถึงตีนดอยมันจะชัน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 แล้วก็ถึงเลย เนี่ย18 โลเอง จะเริ่มขึ้นตีนดอยแล้วครับ แต่ว่าจะชัน แต่มันใกล้ เครื่องร้อนจริงขนาดแบบวิ่ง flow นะ คือปกติถ้าวิ่งแบบมีความเร็ว60-70 flow อะ พัดลมไม่ติด ยกเว้นวิ่งช้าๆพัดลมจะติด แต่นี้คือ ติดตลอดเวลา ไปต่อ จอดเปลี่ยนแบตกล้องนะ โอเค18 โล ใช่ไหม16แล้วเหรอ16 โล ตามหลักกิโลนะแต่ถูกโลถึงไหนไม่รู้ ช่วงนี้ก็คือไต่เลย ไต่ตึงๆเลยครับ ชันๆเลย เห็นเขาก็ทำไม่ชันมากนะทำแบบขึ้นได้แต่ว่า มันแบบมันไต่อย่างเดียวเลยอะ โค้งเยอะหน่อยเพราะว่าเขาไม่ให้มันชันเขาเลยต้องเลาะ ให้มันโค้งให้รถมันขึ้นได้ ชันชันตึงๆโค้งแคบๆ ความเร็วช้าเลยตอนนี้ อยู่ไปเรื่อยๆเลยโค้งแคบ รถแทบหยุด ในโค้งเอาเร็วเหลือบดูนี้หน้าใหม่30 กว่า โค้งแคบจริง นี่ครับอันนี้30 31หน้าใหม่นะ ดีไม่เร็วดี โน โอ้ เนี่ยช้าๆไปแหละชอบ โค้งจัดๆความเร็วน้อยๆ ถนนคมๆ โอ้แทบตัวยูกับหลังหันเลย วิ่งไต่สันเขาไปเลย แหลมจริงๆ โอ้ข้างหน้า ชันกึกเลย นี่ครับเดี๋ยววนไปทางขวานู่นเลยข้างบน 8% โอ้ อ๋อมีคัน อดินสุดทางสุดโอ้โหแทบ รถแทบหยุด <laughs> กิโลเมตรที่11แล้ว ทางนี้ค่อนข้างเร็วนะ เหมือนจะใกล้ถึงสันแล้วอะ แต่อาจเป็นเพราะว่าแม่แจ่มมันคือแม่แจ่มคือสูงระดับหนึ่งแล้วอันนี้ก็ต่อยอดขึ้นมานิดเดียว ถ้าขึ้นทางจอมทองคือไกลเลยครับ35 กิโลมั้งจาก สามแยกจอมทองถึง สำนักงานอุทยานเราไม่นับถึงยอด45ทางนี้มันแค่30จากแม่แจ่ม ควันดำปีเลย เบาก่อนให้พี่ไปกัน ต่อไม่ได้ว่ะ เราเร็วกว่า ว่าง ไม่ไหวขี่ตาม พอขึ้นมาสูงๆนี่มาแล้วความเย็นปะทะตัวแล้วครับ โอ้นอนสบายแล้วคืนนี้ พรุ่งนี้ดูก่อนว่าไหวไหมจะตื่นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่กิ่วลม ถ้าไม่ไหวก็นอนยาวครับถ้าไหวก็ ตื่นไปดูหน่อยเพราะไม่ได้ดูหลายปีจัด มาช่วงเทศกาลก็คนเยอะเกินอันนี้คือ ผมว่าขึ้นไป คนน้อยอ่ะ ค่อยว่ากัน ตอนเช้า ถึงไหนแล้วเกือบแล้ว หน่วยต้นน้ำแม่กลางโอเคใกล้แล้ว ใกล้แล้วอ๋อถึงแล้ว ถึงแยกแล้วจะไปโผล่ที่แยกที่มี ด่านเจ้าหน้าที่ซึ่งเดี๋ยวเราเลี้ยวขวา ลงไปลานสนเลย ไปกลางดอยชัวย่าดีกว่า ซ้ายขึ้นยอดดอยถนน กัลยาณิวัฒนาอีก28โลปลายประมาณ100โล อันนี้เวลาประมาณ เที่ยงตรงครับ เที่ยงเพราะเพิ่งออกจากร้านมาหน่อยนึง เอาเสื้อกันลมออกแล้วเพราะเห็นว่ามันเที่ยงแหละ ก็ลมปะทะตัวยังเย็นอยู่ครับ แต่ไม่เหมือนตอนเช้าตอนเช้าคืออากาศหนาวด้วย อันนี้คือระดับที่ เย็นขี่รถสบายๆ ช่วงนี้เส้นทางอีก25 โลกัลยา จะ เป็นทางกว้างและไม่แคบเหมือนช่วงป่าสน ช่วงนั้นคือ2เลนแคบแล้วก็ ไหลทางเป็นคูน้ำโอ้โหน่ากลัวมาก ก็ขี่ ระวังระวังอันนี้ก็กว้างขึ้นหน่อยแล้วก็ ไหลทางทางซ้ายเราเป็นฟุตบาททางขวาเป็นคูน้ำ มีรอย เบรกรถยนต์ ABS ทำงานเป็นระยะ คือเป็นรอยแบบว่า หยุดหยุดหมุนหมุนอ่ะเป็นรอยไม่สม่ำเสมอ บ้านดง30,000คือดูรู้เลยว่าเบรก ABS ทำงานเลย กินข้าวกินกาแฟเสร็จก็ สดชื่นครับเมื่อเช้าขี่แบบเหนื่อยๆหนาวด้วย อันนี้รู้สึก กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงอีกรอบหนึ่ง ข้างหน้าเป็น อะไร เดี๋ยวดูว่าได้มาร์กไว้ บ้านดง30,000ป้ายหน่วยจัดการต้นน้ำขุนแม่แจ่ม สำนักงานที่7โอเค นี่หมู่บ้านแล้ว โอ้เหลี่ยมนี้สวยว่ะ17 กิโล กัลยาปลาย95อ๋อเมื่อกี้ก็เล็งไปแล้วเห็นปิดประตู สรุปว่าเมื่อกี้จะไปกลางเมื่อพอดีพี่เขามา30 คนเขาเหมาไปแล้ว ก็ ป้าตอนเขาโทรบอก ญาติญาติเขาให้ครับเขากินมากาที่ เนี่ยจุดแลนหลิน สวยอย่างนู้นอีก จริงๆตอนแรกผมมาผมก็เล็งที่เนี่ยแต่พอดีเห็นปิดประตูไง ก็เลยไปดูที่มีคนก่อน แต่ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าท่องเที่ยวครับคือปิดก็ไม่แปลกอะถ้ามาก็ต้องโทรตามแต่มีเบอร์น้องไว้แล้ว แต่ถ้าหน้าท่องเที่ยวอาจจะต้องจองเลย ดูวิวครับ อลังการ คือแบบ นี่คือข้างล่างที่ปลายร้อนมากนะนี่ขึ้นมาคือลมเย็นบางๆโดนตัวก็โอเคโอเค น่าจะไม่ร้อนมากกลางคืน แต่ตอนนี้ก็มีแดดก็ร้อนหน่อยนี่น่าจะ นี่ยังบ่ายๆอยู่เลยมั้ง ดูเวลาหน่อย บ่าย 3ถึงว่าร้อน เดี๋ยวอาบน้ำดีกว่าน้องก็เปิดห้องน้ำไปแล้ว เดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนครับเดี๋ยวค่อย พาชมสถานที่ว่าเป็นไงบ้างตรงนี้ โอเคเดี๋ยวกางเต็นท์แป๊บนึงนะครับ